โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผม ตู้นะครับ ครับ มันก็เกิดลงบ้างครับ แต่ยังโชคดียังไม่ได้ ถ้าเกิดคลิปนี้ยาวไปก็ต้องขอโทษ ปรับเดินได้แล้วอ๋อ ไม่ครับนี่มันเป็นเบอร์เบอร์แป๊บนึงครับขอย้ายหน่อย ลบให้หมด ขอย้ายสร้างบ้านอะไร เอาแล้วมากูเขียนผิดไปเลย เออไม่เอาไม่เอา part นี้ครับไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาครับ ลบออกก่อนสิครับ เหมือนเธอมีเวทมนต์ นี่แหละ <laughs> อู้โลกอันกว้างใหญ่ ชิ้นนนจะได้ โอเคครับแล้วก็ จะมาทำกับดักเล่นๆกันครับ เปล่าบุชี เป่าปุนจิน ขอไปทดลองก่อนว่ามันได้จะเป็นระเบิดได้หรือยังครับ เป็นยังครับ จะได้ไม่ใช่แล้วสัตว์ไม่ใช่แล้ว เป็นละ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  อ่ะเอาเฮ้ยหลุม อันนี้ไง สามารถแกล้งเพื่อนได้นะวิธีนี้ ลาก่อย อู้เห็นใจกลางเลยเหรอ แกนโลกใช่ไหมนี่แกนโลกเหรอแกนโลก ปุตไมเคลิกสัตว์ใน เทือนๆ เลย ตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าจะสต็อปคลิปอะ ทำไม่ได้หรอ งั้นก็ไม่มีวันตัดต่อคลิปนี้ครับ เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้ นอนถ่ายเหนื่อย นะ ได้ออกมาจากโรงแรมที่แบบ ครับ ออกมาสิ ออกมาจะสต็อปคลิป กูจะสต็อปคลิปเนี่ย สัตว์เนี่ย โอ้ย คุย ออกดิสัตว์ กูจะสต็อปคลิป ตัวเลือกวงกลม พี่ เอาพวกนี้ลงก็ได้ โอเค ปึ๊ดกึด พี่ครับ คนเมื่อกี้พี่ครับ ไม่ใช่แฟนนะครับ อย่าเล่นครับ เต็มเต็ม บวก อ๋อ ตอบไปแล้ว อ๋อ ขอเวลานอกแป๊บ โอเคครับ ก็หลังจากที่สต็อปไปได้ก็นี่ครับ ปุ๊บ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  ปับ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  ปุ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวอร์ละ นี่บ้านเรา โอ้ จะค่ำแล้ว เราจะนอนแบบ เราจะไม่ให้โลกนี้มีซอมบี้ ไม่ให้มีผีอะ วางเตียงรอเลย เพราะเราไม่ชอบไง จะมืดเร็วแท้ ไม่ต้องการครับ เพิ่งเกิดแบบโลกไหนขี้เกียจเล่นก็จะแบบจะสร้างนั่นแหละครับ ไปเชี่ยวชา เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณกลับมาดูบ้านของผม เชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลงสิสัตว์ นอน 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 นอนไม่ได้ นอนสิ เออ ไม่ต้องการให้โลกนี้มีผี โอเค เช้าอากาศที่สดใส เราก็จะ พวกชาวบ้าน ชาวบ้าน ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้าน ก็จะมีพวกอะไรจำชื่อมันไม่ได้ ช่างมันเถอะ จำชื่อพวกมันไม่ได้ก็ เพื่อครับ คะ ผมว่าคุณไม่ได้พูดนานแล้วนะครับ
ทำไมเหรอคะ
ก็คือแบบว่าผมน่ะ
ก็อะไรล่ะคะ พูดมาสิคะ
ผมเกลียดคุณอะ ไอ้สัตว์ มึงเป็นไงสัตว์เลยอะ เดี๋ยวเราจะไปใส่โทนเพลงครับ คิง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  คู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 ควย ควยควยควย สร้างประตูตามสเต็ป ป้าบ โอ้โห มืดจัด ชึบ งอ งอ เราจะไปจัดการชั้นบน งอ งอ รอแป๊บ โอเคครับ สำเร็จแล้วนะครับ นี่ครับ มีเจ้าสไปเดอร์แมน หรือแมงมุมสลายไฟ ซอมบี้หมู หรือเจ้ามาจากนรก และซอมบี้ครับ แล้วก็ทัวร์สีแดงนะ ก็เป็นก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเรา ไม่ใช่พวกเรา เรา บ๊ายบาย เอาถ่ายรูปทำไม เดี๋ยวจะ